วันนี้ครูผ่องเล่าเรื่องพระนลนะคะ เรื่องพระนลแทรกอยู่ในมหากาพย์มหาภารตยุทธ ภาษาไทยมีสองฉบับ คือพระนลคำหลวงพระราชนิพนธ์ในล้นเกล้าล้นกระหม่อมรัชกาลที่ 6 และพระนลคำฉัน พระนิพนธ์ในกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ เนื้อเรื่องพระเจ้าภีมราชแห่งเมืองคันธปุระจัดพิธีเลือกคู่ให้พระธิดาทมยันตี นางเลือกพระนลกษัตริย์แห่งนครนิสัต เป็นเหตุให้ผีร้ายสองตน คือกลีและทวาบร ริษยาพระนล พอสบโอกาสกลีเข้าสิงพระนล ทวาบรเข้าสิงสกา พระนลหลงเกมพนันสกา ปุษกรพระอนุชา ท้าเล่นพนันสกา เดิมพันว่าผู้ใดแพ้ต้องเสียบ้านเมืองให้ผู้ชนะ พระนลแพ้ นางทมยันตีซึ่งตั้งครรภ์อ่อนๆ ขอติดตามไปเป็นคู่ทุกข์คู่ยาก ยามดึกคืนหนึ่ง พระนลหนีจากนางทมยันตี นางตื่นขึ้นมาเซซังหาพระนล ผจญเหตุการณ์ร้ายหลายอย่าง จนกระทั่งได้พบอำมาตย์ซึ่งพระเจ้าภีมราชสั่งให้ออกตามหาพระธิดาและราชบุตรเขย ทูลเชิญทมยันตีให้กลับสู่เมืองคันธปุระ นางประสูติพระกุมารหนึ่ง พระกุมารีหนึ่ง และเริ่มแผนค้นหาพระนล ด้วยการส่งอำมาตย์ไปตามนครต่างๆ ตั้งคำถามเป็นเรื่องราวซึ่งมีแต่พระนลและนางเท่านั้นที่ทราบ ให้สังเกตปฏิกิริยาของผู้ฟังเรื่องราวและผู้ตอบคำถาม ฝ่ายพระนลครั้นหนีจากทมยันตี ไปพบพญานาคตกอยู่กลางกลองเพลิงแห่งมนตรา จึงช่วยชีวิตไว้ พญานาคขบกัดพระนลกลายสภาพเป็นชายอัปลักษณ์ชื่อว่าวาหุก แล้วมอบผ้าภูษาคลุมไว้ให้ เมื่อต้องการคืนร่างเป็นพระนลก็ให้คลุมผ้านี้ สั่งวาหุกให้หาทางเข้าทำงานใกล้ชิดกับกษัตริย์ฤตุบันแห่งนครอโยธยา ผู้เชี่ยวชาญเกมสกาอย่างยิ่ง อันหนึ่ง พิษพญานาคซึ่งแล่นพล่านอยู่ในกายวาหุก สร้างความเร่าร้อนทรมานแก่กลี ซึ่งจำต้องทนอยู่เพื่อทำลายวาหุกต่อไป มิช้าอำมาตย์กลับมาทูลทมยันตีว่า พบตัวผู้ต้องสงสัยว่าจะเป็นพระนล เพราะตอบคำถามถูกหมดและร้องไห้ระหว่างฟังเรื่องราว ชายนี้ชื่อวาหุก เป็นสารถีบังคับม้าให้กษัตริย์ฤตุบันแห่งนครอโยธยา ทมยันตีให้ส่งข่าวถึงเมืองอโยธยาประกาศว่านางจะเลือกคู่สยุมพรในวันรุ่งขึ้น ปัญหาคืออโยธยากับคันธปุระห่างไกลกันมาก ยากที่จะเดินทางถึงได้ภายใน1 วัน แต่วาหุกรับอาสาว่าบังคับม้าได้ ชั่วอึดใจเดียววาหุกสามารถบังคับม้าเดินทางได้ถึงครึ่งทาง ท้าวฤตุบันทึ่งมาก ขอเรียนวิชาบังคับม้าจากวาหุก วาหุกขอเรียนวิชาสกาเป็นข้อแลกเปลี่ยน เมื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้วิชากันแล้ว กลีทนอยู่ไม่ได้ก็ผละหนีจากร่างวาหุก ท้าวฤตุบันและวาหุกถึงเมืองคันธปุระทันเวลากำหนด แต่ไม่มีพิธีเลือกคู่ ท้าวภีมราชต้อนรับกษัตริย์ฤตุบันในฐานะแขกเมืองอย่างสมพระเกียรติ ทมยันตีและวาหุกปรับความเข้าใจกัน วาหุกคลุมผ้าภูษาคืนร่างเป็นพระนนท์ขอท้าพนันสกากับปุษกร พระนนท์ชนะได้เมืองนิสัตคืน เรื่องพระนนท์จบลงเพียงนี้ สวัสดีค่ะ